สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาว Sopha เด้อ เสียงก็ยังแหบๆอยู่พี่น้องเอ้ยยังเป็นหวัดอยู่ แต่ว่าไข้นะช่วงนี้แล้ว มื้อนี้สาว Sopha ก็สิพาหลานๆออกไป เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นาพู้นแหละ ตั้งแต่จับงัวจับควายนี่ก็มีแต่เลี้ยงอยู่บ้านพี่น้อง หญ้าก็บ่มีหั้นเด้มันก็จ่อยเบิดงัวควายก็ บัดนี้เราก็สิเอาไปเลี้ยงอยู่ไร่อยู่นาพู้น หญ้ามันหลายเด้ ไปไปนำกันเลย ใช้เห็นพันมาบ่ข้างหลังค่ะทำน้อย มาเลยบ่ ไป นี่มาเลย เฮาเอาไปมื้อนี้นะควายตัวหนึ่งงัวตัวหนึ่งเด้ออันนี้ก็เป็นงัวแม่ เป็นควายแม่เนาะควายมูลควายมั่งนั่นแหละ งัวกับงัวมูลงัวมั่งพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เป็นของไผเถื่อมีแต่เป็นของแม่ ส่วนอันเห็นหลายๆน่ะก็เป็นงัวเป็นควายเอื้อยเด้แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาเลยเฮาบ่ได้เลี้ยง เอาแต่ควายเขาแม่ออกไปเลี้ยง บ่อนนี้ฮะเขาเจ้าซักหลุงเอาได้ มันเป็นดินทรายแล้วมันแข็งหั้นเด้แล้วซักหลุงเอาเลย คันเฮาดำมันก็แข็ง นี่เขียวมันเขียวเลย เอามาเลี้ยงอยู่นานะหญ้าก็รู้สึกว่าหลายๆแน่พี่น้อง ใครกว่าเราเลี้ยงอยู่บ้านเนาะ เอาออกมานะเราก็สิล่ามให้มันกินแบบนี้เลยได้ มันจั่งอิ่มไว มีเด็กๆออกมานำมื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้มาเด้อท้องฟ้าก็คือว่าครึ้มๆเด้อคือฝนสิตกนี่แหละมื้อนี้แดดบ่กล้าปานใดนี่หน้าสาว Sopha นี่มีแต่ดินทรายเลยนะมีแต่ดินทรายล้วนๆเลยนะนี่ดินทรายหมดแถวเถียงๆนี่พี่จนว่าพี่ก็ยังเป็นดินทรายอยู่หน้าเถียงนี่ก็เป็นดินทรายนี่เวลาฝนตกมาก็น้ำบ่อยากอยู่เย็นบ่ยอน
เย็น
ม่วนบ่มาอยู่นา
ม่วน
มันเย็นเด้เนาะเฮาก็มานั่งพักผ่อนอยู่ห่มไม้เย็นๆนี่เลยพี่น้องนี่ห่มพักกกขี้เหล็กเลยเด้อ ยอดอ่อนๆเอาไปอ้อมก็ได้นี่อ้อมใส่หอยใส่กระดูกหมูก็ได้เสียดายอย่างเดียวหั้นแหละนี่เตียงเฮามันเพเลยคันบ่เฮาก็นอนเล่นอยู่เตียงนี่เถียงเฮาก็ดอกหมดละพี่น้องสิขึ้นไปนอนอยู่เถียงกะเถียงดอกหมดนี่ย่านขี้เข็บแมงงอดนี่ครับปานนั้นเถียงเฮาแบบว่าบ่ได้อนามัยหั้นนะบ่ได้บูรณะมันแป้นนี่ก็มันอ่อนได้บ่นี่นะคันเฮาเหยียบนะบ่นี้ไข่แน่พี่น้องแต่ว่านี่ตัวนี้ตัวนี้หาดอกเลยนี่นี่นี่ดอกเลยตัวนี้นี่นี่คือเถียงเฮาขึ้นมากะกระโตกแต่แต่เห็ดหน้าเพิ่นบ่ได้เอาเขาเลยคันแม่นพ้นพระมานี่หัวบ่ได้นี่เด้แป้นกับตัวดอกตัวหยังแหละสุรากระปวกกินมันพี่น้องมีแต่ปวกหมดกินนี่เป็นเสาเป็นหยังตัวนี้แห้งปวกกินหลายนี่มีแต่ปวกล้วนๆเลยกินนี่จนสิหักเลยอยู่อยู่เที่ยงแห้งเย็นเนาะ อยู่เทิงมันก็เย็น แต่กี้นะเตียงบ่ทันเพนะเฮามาเฮาก็นอนอยู่เตียงหั้นแล้วก็เซาห่มเย็นบ่อนนี่เด้กกขี้เหล็กนี่ เย็นเด้พี่น้องเอ้ยลมพัดมานะ เฮาออกมาหน้าน่ะก็สบายอย่างหนึ่งได้แบบว่าเฮาได้รับลมเด้ แบบว่าลมจากธรรมชาตินะพี่น้องแบบมันก็ไคกว่าเฮาเปิดพัดลมเปิดพัดลมนะแฮ่งเปิดก็แบบว่าแฮ่งมีอายร้อนเฮามารับอายลมจากธรรมชาติแค่นี้ นั่งไปนั่งมานี่จะได้อยากนอนเลยนี่สาว Sopha นี่ แบบว่าอากาศมันได้หั้นเด้ ใครแต่ว่ามื้อนี้บ่แดดแรงปานใด นั่งไปนั่งมานี่ย้านสิหลับปะงัวปะควายอยู่แต่ก็สิผูกงัวผูกควายปะไว้พี่น้องจะได้มัวแต่นอนแบบว่า งัวควายไปกินก้าเขาพอแห้งแล้วจะมาแต่ไส ฮะ จะมาไส
หาหน่อไม้
ได้ เอาเลาะบ่เลยพนานี่
อืม
จะหาพนานี่
อืม
อันนี้เห็นได้
อืม
ใครแต่เช้าว่าสิลงไปหาหน่อไม้ยังบ่ได้ลง
นี่ ควายนี่เขาบอกลงไปแง่นะ
ว่าสิว่ามันกินบ่อนนี้ก่อน
ป้ายาให้หลายโทนให้ แล้วก็เอาเมื่อหรอบ่
เราจะเอามือ ให้มันอิ่มก่อน เขาโชคเลยจ้ะ
โชคก็นอน ตัวมาก็นอน
ไพ่ไพ่เบิ่งเขา
บ่ชอบ
กำลังไปหาหน่อไม้จะไปหาก่อนเลย ไก่ชิดาวเลย
เฮ้ยจะไงวะ หนึ่งสองสามสี่ไห่
ก้าวแล้วบ่มื้อนี้
จับ
มื้ออื่น
บ่ได้ดอกมันลมแห้งเลย เมื่อยเลยนี่กะยอดตลก
มันลม
นิ่มลม
เดี๋ยวจะขั้นเลยทัน
เดี๋ยวเอาไปกันยืน
หาอะไรคันเดียวนี่ มันแดดพี่น้องเอ้ย คันมันลุใหญ่เขาใส่เพื่อสิเต็มนี่ก็บ่แม่นง่ายนี่ได้ ตอนนี้น่ะสิเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ด สิบสองโมงแหละแดดจังแห้งซำนี้นะ คันว่าตอนเช้านะก็แดดบ่แห้งปานใด แต่สวยๆมาก็เริ่มมีแดดแห้งเลย ปั่นหากระปั่นวังหนึ่งเลยบ่คันนี่ หากระปั่นวังออกมานี่
เออ หมดแล้วแล้ว
ใกล้สิแล้วเลยเด้ พอแล้ว
เออ
เอา <laughs> พอเลยนี่พี่น้องเรียบร้อยเลย แล้วแล้วท้องฟ้าก็ครึมๆอยู่ได้คันห่มเนี่ยก็ไข่แน่ดอกนี่ค่ะ เมื่อบ่บัดนี้
อยู่รถพุ่นละ
ไปถือเขามา
คือ
อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตชาวนาของเฮาพี่น้อง ไถนาปั้นคันนาเนาะเป็นเรื่องปกติหั้นแหละ พอเฮาไถแล้วก็ส่วนเอาขี้ก้อนไถมันเด้ ใส่มันก็สบายไปอีกอย่างหนึ่งนะ มันก็แน่นอีกเฮาก็ บ่ยากไปว่าหาส่วนขี้ดินไกลหั้นเด้เอาขี้ดินอยู่ไร่นาเลย คันแถมก็แม่นเอาขี้ดินก้อนไถนี่แถมเลยมันก็สบายไปอีก แต่ว่าตอนนี้หั้นแดดแดด บ่อนนี้ก็เป็นห่มไม้เฮาอยู่คือกันเลยนี่ บ่ได้จอดอยู่เถียงก็มาจอดอยู่ห่มไม้แบบนี้ก็สบายอีกแฮ่งเย็นอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป้มาผูกนี่นอน ค่ำเพื่อจึงตื่นมาไถนา ค่ำบ่ลืมตื่น
ไว้นอนเนาะ
ป้ากะเฮานี่งามคักอีหลีพี่น้อง เด้ ตะวันก่อนนี่งามงาม ตาสะออนนี่ออกคักอีหลี เด้ ตอนหวานนะคิดว่ามันสิขี้ร้ายนะ มันหวานแล้วเพราะว่าแห้งงามนี่ แต่ว่าทางเทิงนี่ <laughs> หับบ่ได้เลยพี่น้องหวานแล้วแหละฝนตกห้ำใส่ เด้ มันออกเป็นชุ่มเป็นชุ่ม คือกะเอาซักเอานี่แหละ แต่ว่าเบิ่งตัวนี้นะงาม อันนี้นะดำแหกหน้าเด้อพี่น้องนี่ เจ็ดกกนี่สอง สี่หกเอาคือเป็ดกกว่ะ สองสี่หก เป็ดทุกใช้เขาเจ้าดำพิษพี่น้องปกติแหกหน้ามีแต่เจ็ดกกนะ เพราะว่าไหลเป็นเจ็ดมื้อเด้อวันจันทร์หาวันอาทิตย์แต่ว่านี่มีเจ็ดมีแปดกก ทุกใช้เขาเจ้าลืมแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือแหกหน้าเด้อนี่เขาแหกหน้าดำก่อนบัดเขาดำแล้วเขาลงดำมือได้ก็ได้เขาแหกเอามืองามมันซื่อๆบัดดำแล้วเขาอัน เอามือได้ก็ได้ก็งามอยู่ได้ ก้านี่มันพอดำเลยพี่น้องแต่ว่ามันยังอ่อนนะความยาวมันนี่พอดำเลยให้ผู้ก็ยาวเติบเลยให้ผู้ก็ นี่ มันพอดำหมดแล้วแต่ว่าก้ามันยังอ่อนคันเฮาดำแบบอย่าฝนตกมาอย่ามันเปื่อยเด้คันดำนะ กะเฮานี้ได้เลยคืบหนึ่ง กดคืบปลายเลยได้พี่น้องเอ้ย ขุดเบิ่งจิหลอกกับพี่น้องจักสิตื่นจักสิเลิกได้นี่ นี่ถึงแล้ว เลิกอยู่เด้อ โอ้โห ทมไว้ ขุดและกาทมไว้คืนนะ อย่างนั้นเขาเจ้ามาตกคุมจิโร่เด้ เออพอได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ก็บ่เลิกไปได้ตัวนี้ตื่นตื่นเนี่ย ถึงตัวเลิกก็เลิกถึงตัวตื่นก็ตื่นได้ อืม ตัวนี้ตัวใหญ่นะตุ้ยตุ้ยตัวนี้ฮะ เด้ตัวนี้ ตุ้ยตุ้ยตัวนี้ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ยุ่งหลายพี่น้องนี่หาต้องจัดการโดยตัวนี้ ขัดไปหาหน่อไม้เพิ่นเฮาถือยากเด้อันนี้เฮาแบบ อยู่เมืองเก่าแล้วยุ่งนะแห้งหมักเข้าได้ มันแห้งแสบได้ผู้ป้าในหัวร้านน่ะเต็มเลยยุงนะ นี่ จัดการมันมาสิ เด้มาแล้วมาแล้วบัดนี้ ได้เลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยว ขุดได้บ่ ใช้คุยจิโร่ นี่ก็ ก็เดี๋ยวว่าให้คุยจิโร่ หาหาหาคุยจิโร่ขุดเพื่อขุดเมื่อพอได้ปน นี่ ขุดคราวเดียว โอ้โห นี่ งัวตัวนี้นะมันอยากเลือกหญ้าพี่น้อง คันเฮาบ่ผูกไว้นะมันไปเลยเลยเด้อบ่ได้กินนี่ ขนาดผูกไว้ก็ยังเลาะเลยเลย ผูก ผูก ขนาดเฮามัดไว้นี่ มันก็ยังอยากไปเลยเลยผูกงัวตัวนี้นะมันเลือกแบบ มันเลือกหญ้าเด้ อยู่เฮือนนะแฮงบ่มีหญ้ามันก็ยังอัน แฮงจ่อยนี่เฮามานี่ไข่แหน่ท้องก็คือว่าสีบุ้งๆนี่ งัวนี่เฮา ได้ดึงผุดดึงผีอยู่มันยังมีแต่อยากไปเลยมันบ่อยากกินหม้องเก่า เอามันให้ขี่เฉย
ห้ามบุก
วิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง ม่วนบ่คำน้อย <laughs> ตามภาษาเด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ย สมัยเด็กน้อยมีผู้ใดแหน่อันเคยขี่หลังควายนี่ เขาเจ้าก็มักแท้ขี่หลังควายนี่ แบบว่า ชีวิตบ้านเฮาหั้นนะ เบิ่งกันพาแล่นเด้อพี่น้องเอ้ย สิลงก็บ่ทันอีกแหละ ไฟพาแล่น งัวเฮานะมันน่าสิอิ่มนั่นแหละพี่น้องเอ้ยยังแต่ควายบัดนี้นะควายนี่ยังบ่อิ่มงัวนะคือสิอิ่มแล้วมันย่างเมื่อเลยกินนี่เนาะอำน้อยจะเอาไปดึงมาคืนอีกมันอิ่มแล้วมันอยากเมื่อได้งัวนี่นะแต่ว่าควายมันสิกินหลายก่อนเนาะมันก็เลยยังบ่อิ่มสำหรับภารกิจเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮามื้อนี้ก็แล้วไปพี่น้องว่าสิหาหน่อไม้ก็แม่หาก่อนแหละขุดจิหล่อก็บ่ไหวมันแดดแรงอะเด้เอาไว้มื้อหน้าเฮามาแต่เช้าๆเนาะแล้วเราจั่งขุดจิหล่อป่นเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะมันแดดแรงแล้วพี่น้องบัดนี้สาว Sopha กับหลานก็สิได้เมือเรือนเมือซานก่อนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเด้อก็อาจสิมีหลายคนอยู่คิดฮอดสมัยเนาะสมัยยังน้อยหลายๆคนก็อาจสิมีพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็ขี่หลังมันเป็นไดเนาะความรู้สึกขี่หลังมัน
อืม
คักบ่
คัก
<laughs> ตามประสาเด็กน้อยหั้นแหละม่วนบ่ออกมานานี่ม่วนบ่
ม่วน
ออกมานาก็เราได้รับอากาศสดชื่นพี่น้องก็ม่วนไปอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้ถือข้าวมากินมื้อนี้นะเรากินข้าวแล้วก็ออกมาเด้ก็ข้าวเดียวเดี๋ยวเราเลี้ยงเนาะมันก็สิอิ่มและหญ้าหลายบัดนี้สาว Sopha กับหลานก็สิได้เมือเรือนเมือซานก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายเมื่อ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 